ฮะ
ทักทายสิครับทักทายสิครับทักทายโอ้โหรูปแบบเยอะเหลือเกินจับทางไม่ถูกก็เนี่ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็อยากให้เห็นหน้าชัดๆก่อน
อ๋อ
เห็นหน้าปั๊บจะรู้ว่าอ๋อ รายการนี้เข้ามาแล้ว
มันมาอีกแล้ว
นะฮะและนี่คือรายการ Road to Euro
Road to Euro มา
บอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าจุจุห้ามเบื่อหน้าพวกเราสองคนเด็ดขาด
เบื่อไม่ได้ฮะ
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้จะเห็นเราทุกวันเห็นตลอดนะฮะรักกันไปข้างนึงเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผมแต่ช่วงหลังเริ่มมีคนถามแล้วนะ
ว่า
พี่จะออกทำไมทุกวันนะครับ
อย่าโทษนะพูดตรงๆนะพี่อยากดัง
<laughs> เหรอเอางั้นเหรอส่วนผมอยากได้ตังค์ครับผมอยากได้เงินครับ
เฮ้ย คุณก็อ้อมหน่อยสิ
ไม่อ้อมหรอกครับไม่อ้อมหรอกไม่อ้อมหรอกไม่ต้องอ้อมหรอก
นะเจ้าคนไหนที่เป็นคอฟุตบอลเนี่ยนะฮะก็ติดตามได้นะฮะในรายการของเราเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวเนี่ยมาฝากผู้ชมกันในฟุตบอลยูโร 2012 นั่นเองครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมแต่ไม่ใช่การเตรียมความพร้อมของนักเตะเป็นการเตรียมความพร้อมของพวกเรานี่แหละ
ครับ สำคัญนะ
คนไทยนี่แหละจะเตรียมความพร้อมยังไงกับการดูฟุตบอลยูโร 2012 แบบสดๆเพราะว่าเตะ 5 ทุ่มคู่แรกตี
ครับ
1อีกคู่หนึ่ง
โอ้
มันดึกเหมือนกันนะ
เอาถูกสิ
มันดึกเหมือนกันนะแล้วคนบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำงานกันช่วงเช้า
ครับ
เลิกช่วงเย็นแล้วถ้าดู2คู่บอลคู่ตี 1จบตี 3อย่างเงี้ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะพี่ป๋องพอจะมีไอเดียไหมฮะ
ครับ นอนเลย
นอนตอนบอลเตะ
นอนตอนบอลเตะใช่ถูกต้อง
อ้าว
นอนพักผ่อนให้เพียงพอเช่นไปนอนในออฟฟิศนะฮะไปนอนที่ทำงาน
อ๋ อ ครับผม
นะฮะหรือไม่ก็ลาหยุดหรือไม่ก็ลาออกกันไปเลย
แค่นั้น ถ้าลาออกก็ว่างนะ
ก็ว่างอ่ะ
ก็จากจะนอนเมื่อไหร่ก็นอนได้ พอได้ข่วนหน้าแหกจะบ้าหรือไงเราไปแนะนำเขาก็เอาวิธีดีๆก็อย่างเช่นดูแลรักษาสุขภาพก่อน
ถูก
แบ่งเวลาให้ถูกอันนี้ชัดเจนช่วงทำงานก็ทำงานไป
ครับ
กลับบ้านเลิกงาน5 โมงก็นอนซะ
นอนซะหน่อยหนึ่ง
กินข้าวนอนสัก 3-4 ชั่วโมง
จ้ะ
ตื่นมาดู5 ทุ่มหรือถ้าคู่2ดูไม่ไหว
คู่แรก อืม
ก็นอนไปแล้วก็มาดูไฮไลท์ก็ได้เพราะว่าทาง
อ๋อ
GMM Grammy กับช่อง3เนี่ยเขามีไฮไลท์ให้เราดูกันอยู่แล้วทุกๆวันน่ะ
ครับ อ๋อ นะฮะสำคัญก็คือเรื่องของอาหารด้วยนะผมมองว่า
อ่าฮะ
นะครับคือถ้าเรามีการบำรุง
ครับ
นะครับร่างกายของเราจะก็ตามแต่นะผมว่ามันก็จะช่วยได้การออกกำลังกายอะไรแบบนี้เพราะถ้าเกิดร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยผมว่าเราก็ติดตามฟุตบอลกันได้อย่างสนุก
อืม ครับ ครับ ที่สำคัญเตรียมความพร้อมของร่างกายแล้วเนี่ยเตรียมจิตใจด้วย
ครับ
นะอย่าไปเชียร์แบบเอาจริงเอาจังมากหรือว่าไปหมกมุ่นกับเรื่องของการพนันนะ
จริงนะ ใช่
เราไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะ
โอ้ไม่เลยฮะไม่เด็ดขาดเลยนะฮะดูฟุตบอลเขาเรียกว่าเพื่อเป็นการศึกษาเกมฟุตบอลของเขาดูวิธีการเล่นดูระบบการเล่นของเขาแล้วก็ดูเพื่อ entertain ดูเพื่อความสนุกบันเทิงจริงๆนี่นะ
โอ้โหรายการเราเนี่ย จอดนะ
สินะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งไหม
ได้ครับ
ช่วงหน้านะครับช่วงของ Euro Crazy มาแน่นอน <laughs> นะครับรวมไปถึงช่วงของ Euro Corner ก็มาเช่นเดียวกันแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันแป๊บเดียวครับ
ครับ
ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าวาสลินเมน